คุณหมอชัดแจ๋วเป็นคุณหมอที่จากที่สัมผัสคือมือเบามือนิ่มแล้วก็งานดีค่ะงานดีไม่มีแก้เลยค่ะ สวัสดีค่ะแชร์ค่ะพอดีมาตัดก้อนเนื้อที่แก้มกับคุณหมอชัดแจ๋วตรงนี้นะคะเพราะว่ามันเกิดปัญหาที่ว่าเราแต่งหน้าแล้วมันก็จะเกิดรอยนูนแต่งหน้าแล้วมันก็จะสะดุดมันก็เหมือนอะไรสะดุดอยู่บนหน้าเราเนี่ยค่ะ ก็เลยมาให้คุณหมอชัดแจ๋วเนี่ยตัดออก แล้วก็ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งก็แผลดีขึ้นไม่เป็นติ่งไม่เป็นไตแข็งเพราะว่าคุณหมอสอนให้นวดมาตลอด แล้วก็แต่งหน้าก็ไม่ได้สะดุดอะไรแล้วดีขึ้นส่วนรอยแผลเป็นก็ค่อยๆจางๆไปตามเวลาของมันค่ะ ก็ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งก็แผลดีขึ้นอันนี้แค่เดือนกว่าก็ถือว่าจางเยอะนะคะ ไม่แต่งหน้ามันก็ไม่เห็นถ้าไม่สังเกต ผลที่ได้ก็คือตามที่ต้องการเลยเพราะไม่ต้องการให้มันมีอะไรสะดุดบนใบหน้านี่เห็นไหมคะทั้งสองข้างมันก็จะเรียบเนียน ก็คือคนที่อยากจะมาตัดไฝหรือเป็นติ่งเนื้ออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในจุดที่เด่นๆทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นปมในการแต่งหน้าหรือใช้ชีวิตประจำวันก็แนะนำมาที่คุณหมอชัดแจ๋วอะค่ะเพราะว่าท่านเป็นคุณหมอที่ศัลยกรรมตกแต่งที่ ยอมรับว่างานดีอะค่ะดีมาก เพราะว่ามันเนียนเนียนจริงๆค่ะต้องมาลองดูค่ะแล้วถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงซึ่งรอยแผลเป็นเนี่ยหายไปเยอะไปไหนแต่งหน้าเนี่ยทุกคนจะไม่รู้เลยว่าเราเคยเป็นก้อนนูนตรงนี้ที่ใบหน้าหรือถ้าหน้าสดสดไปมันก็จะไม่นูนไม่สะดุดนะคะคือถ้าคนไม่สังเกตจริงๆอ่ะจะมองไม่รู้เรื่องเลย คือมันจะปกติก็คือสบายใจแล้วแต่งหน้าไม่สะดุดไม่ลกสายตาแล้วเวลามอง คุณหมอว่าอ่ะโอเคคุณแชร์เดี๋ยวคุณหมอจะทำเย็บแบบศัลยกรรมตกแต่งนะแบบนี้นะซึ่งเราก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันคืออะไร พอทำไปผ่านไปประมาณ1เดือนเนี่ยค่ะเลยกลับมาให้คุณหมอดูอ่ะโอเคเราเข้าใจแล้วเก็บแผลได้เนียนเรียบสนิทสวยค่ะก็เลยพยายามปรึกษาคุณหมอว่าอ่ะโอเคคุณหมอเก็บจุดด้อยบนใบหน้าเราไป2ที่แล้ว มันมีจุดด้อยจุดหนึ่งบนใบหน้าคือหางตาและเนี่ยช่วงตา คิดว่าเด็กก็คงต้องไว้ใจคุณหมอชัดแจ๋วเนี่ยทำให้ว่าคุณหมอเก็บแผลได้เนียนมากค่ะ มันจะไม่มีตำหนิ ให้ใครมองเลยว่าเราอะไปทำอะไรมา คุณหมอชัดแจ๋วเป็นคุณหมอที่จากที่สัมผัสคือมือเบามือนิ่มแล้วก็งานดีค่ะงานดีไม่มีแก้เลยค่ะ